สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 กันยายน 64 นะครับ นี่คือ ผลงานของเตี้ยนหมู่นะครับ พายุเตี้ยนหมู่ น้ำในร่องปาล์มล้นทะลักแล้วครับ เต็มหมดแล้ว ไรนาสวนผสมครับแปลงนี้ ปีนี้ถือว่าน้ำมาไม่มากนะครับ น้ำมาไม่เยอะ ปีไหนน้ำเยอะก็จะสูงกว่านี้อีกสักเมตร2 เมตรครับ นี่ครับ นี่ก็หน้าข้าว ถ้าน้ำมาเยอะกว่านี้ก็มิดครับ ในโซนนี้ถ้า น้ำมาเยอะๆข้าวก็ไม่ได้กินนะครับ นี่คือเหตุผลที่ต้องหันมาปลูกมะพร้าวแล้วก็ปลูกปาล์ม ทำเป็นไรนาสวนผสมครับ คือเราไม่ต้อง มีความ เสี่ยงที่ ผลผลิตจะเสียหาย ถ้าเป็นข้าวอย่างเดียวแล้วก็ รอครับ รอ ผลผลิตจากข้าวก็ถ้าเกิดน้ำมามากๆแล้วก็ ไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว อันนี้ครับต้นปาล์มเริ่มให้ผลผลิตแล้วอายุ4 ปีครับ นี่ก็จะมีกล้วยครับ ที่ปลูกไว้ รุ่นเดียวกันกับต้นปาล์มครับ ให้ผลผลิต น้ำเริ่มไหลเข้าครับ ข้างล่างก็จะเป็นโซนข้างล่างก็จะเป็น พวกสวนมะพร้าวพวกลิ้นจี่ครับ โซนข้างล่างจะท่วมเยอะกว่านี้ ตัวนี้มันน้ำเพิ่งจะเข้ามา ท่วมร่องสวน ถ้าเป็นข้างล่างนี่น้ำ จะท่วมมาประมาณ ถึงหัวเข่าแล้วครับ ถึงหัวเข่าแล้ว เราเดินไปตามคันนะครับคันนาตรงนี้ นี่ครับแหนแดง <laughs> ที่หลายๆท่าน เลี้ยงด้วยความยากครับ แต่ตรงนี้มัน สปอร์มันมาเองหรือยังไงไม่รู้ หรือมันจะมากับต้นที่อะไรนะ ต้นกระจับที่ผมเอามาลงอ่ะ เนี่ยครับ แล้วมันก็ขยายพันธุ์เอง เต็มแล้วหลายร่องครับ ก็ได้ส่วนนี้ครับไปเลี้ยงปลา ในสวนหลังบ้าน ก็จะช่วยให้ประหยัด ค่าอาหาร ไปได้ เยอะพอสมควรครับ แหนแดง ส่วนด้านโน้นก็จะมีข่าด้วยครับ จะมีข่า ก็แม่ค้าก็มาขุดเองครับ ให้ขุดเอง แม่ค้ามารับซื้อถึงสวนมาขุดเอง ทั้งข่าทั้งกระจับ แม่ค้าจะ มาขุดเองแล้วก็มาหาเอง นี่ครับข่า ร่องนี้จะมีข่า ปลูกไว้พร้อมกับ ต้นปาล์มครับ ก็ได้ผลผลิตจากข่าเนี่ยขายได้วันละ100วันละ100กว่าบาทครับ ถ้าวันไหนแม่ค้าเขามา เอาทั้งกระจับทั้งข่าก็จะได้200ครับผลผลิตตรงนี้ ส่วนกล้วยนี่ก็จะมีห่างๆครับกล้วย ปลูกไว้แล้วก็มันหลายปีแล้วก็เริ่มขึ้นโคนแล้วก็ ทยอยตายไปเยอะ พาชมวิวทุ่งครับสวยๆดูบรรยากาศ บ้านทุ่ง ขอบคุณครับที่รับชมจนจบสวัสดีครับ